จ้า มื้อนี้ยายสุ่มสิเฮ็ดเมนู ไก่ทอดจ้ะ เนื้อไก่เป็นชิ้น พอดีคำพอดีคำนี่ล่ะจ้ะ ทอด กินกับตำถั่ว จะมากินนำยายเด้อจ้ะ อืม มาแซ่บๆนำยายสุ่ม อืม ไก่หมักไว้แล้วก็มาทอด ผงหมักยายสั่งมาเด้อพี่น้อง สั่งมาแต่ในเพจ ไปตำถั่วก่อน ภาพมันบรรยายนะพี่น้อง มือหนึ่ง อั่น มือหนึ่งถือกล้อง มือหนึ่งตำ <laughs> เมนูข้าวเที่ยงพี่น้องมา หามากินนำกันเลยจ้ะ ตำไปนำเบิ่งไก่ทอดไปนำ ตั้งไก่ทอดใส่กระทะไว้ เหลืองเป็นตากินบ่พี่น้อง อืม ทอดไก่แล้วเราก็มาตำ เฮ็ดสองอย่างพร้อมกันพี่น้อง ตั้งไก่ไว้แล้วก็มาตำถั่ว ตำถั่วไปนำ อืม น้ำตาล ผงชูรส ช้อนน้อยเด้พี่น้อง อย่าว่ามันหลายเดะน่ะ ช้อนชาน้อยน้อย สองครึ่ง อืม บักนาว มะเขือเทศกับบักเขือเคี่ย เขาเอิ้นหยังบักเขือเคี่ยรึอิหยังล่ะพี่น้อง น้อยน้อย อืม ปลาแดก สโลเซเล โซเล โซเล ตำตำพี่น้อง อืม อืม ไก่ก็ได้ที่แล้ว มาไก่ขึ้นกระทะ จากกระทะ วางมือจากตำถั่วก็มาไก่ขึ้นพี่น้อง ผงหมักไก่สั่งเขามาอันอิหยังซื้อสองแถมหนึ่งอะพี่น้อง แต่ก็บ่ได้บอกหรอกว่ายี่ห้อหยัง สั่งมานำเพจเห็นเขาโฆษณาก็เลยสั่งมาลองเบิ่ง มันออกสีแดงแดงพี่น้อง ก็พอกินของเขาอยู่หมักแล้วก็ได้ ผสมแป้ง อั่น แป้งทอดกรอบหน่อยหน่อยนิดหน่อย มันจั่งทอดง่ายพี่น้อง หาแต่ อั่น หมักซื่อซื่อบ่ผสมแป้ง มันก็สิติดกระทะเนาะ ยายก็เอาแป้ง อั่น แป้งทอดกรอบผสมหน่อยหนึ่ง บ่ได้หมักให้เบิ่งตอนหมัก <coughs> หมักแล้วจั่งได้เปิดกล้อง จักสิกินหยังเนาะพี่น้อง หันไปแต่ละเมนู ตำถั่ว อิหยังล่ะ อืม แล้วเรียบร้อยแล้ว มันก็มีผักกาดแก้วกับบักถั่วแก้ม ตำถั่วพร้อม ยายสิ อั่น ต้มน้ำปลาแดกบัดนี้ กินขนมจีนซาว ขนมจีนซาวน้ำปลาแดก <coughs> โอ้ย แจ่วก็สองถ้วยสามถ้วยพู้นเดะพี่น้อง แจ่วพริกดิบ แจ่วบอง แจ่วน้ำปลากินกับทอดไก่ ต้มน้ำปลาแดก ขนมจีน ซาวน้ำปลาแดก เรียบร้อยแล้วบัดพี่น้องมา กินนำยายสุ่ม ทุกอย่างพร้อมแล้ว ขนมจีนซาวน้ำปลาแดก เรียบร้อยแล้วก็กินตั่วเนาะ บ่ได้ย่างไปเก็บผัก ข่านพี่น้อง อั่นสะระแหน่กับผักอีตู่มากินกับเนาะ คือสิหอมดี แต่ว่าก็บ่ได้ย่างไปนะ เห็นแล้วก็แม่นั่งกินโลด จะกินบ่พี่น้อง มันร้อนร้อนอยู่ก็เลยได้เป่า น้ำปลาแดกยังร้อนอยู่ อืม ผักกาดแก้ว อืม ไก่ทอดกับส้มตำ ส้มตำถั่ว นั่งกินสองสามคนเขาบ่เข้ากล้องดอกพี่น้อง เขาอยู่ทางข้าง
กินให้มันเบิด บ่เบิดก็กินเด้อ
แซ่บอยู่พี่น้อง มากินซาวน้ำปลาร้า น้ำปลาแดก น้ำปลาแดกต้ม คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหล้วเนาะพี่น้อง ยายสุ่มขอตัวกินก่อนนะ